โย่ทราบสวัสดีวัยรุ่นเมกานะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองเอา GoPro ราคา 12,000 มา VS กับไอ้กล้องที่ผมซื้อมานานแล้วแหละแต่ไม่ได้ใช้ไง ราคา200กว่าบาทนะซื้อใน Facebook นะเมื่อก่อนแบบผมเห็นราคามันถูกไงตอนนั้นอยากจะทำช่อง YouTube ก็เลยหา กล้องแบบราคาถูกๆมาใช้ดูนะก็เลยซื้อตัวดีมานะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเดี๋ยว โชว์กันเดี๋ยวขอติดไฟ ติดยูเทิร์นกันนะ ผมแนะนำนะอย่าไปซื้อตัวนี้แต่ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าคุณภาพ200กับ 12,000 เนี่ยมันต่างกันไหม ไอ้ที่ผมใช้อยู่มันเป็น GoPro 8เนาะผมซื้อมาราคา10,000กว่าบาท 11,000 เกือบถึง20,000 เนี่ย 11,000 11,000 เกือบถึง 12,000 นะ ซื้อมือหนึ่งมา แล้วก็ ซื้อตัวนี้มาเขาเรียกอะไรนะมินิมอดนะผมไม่ได้ใช้ตัวไอ เดี๋ยวผมเอาให้ดูกันแล้วกัน ผมไม่ได้ใช้อะแดปเตอร์แล้วก็ต่อไมค์เอานะใช้ตัวมินิมอดแล้วก็ เสียบไมค์ 3.5 นะ แล้วก็นี่คือภาพจาก GoPro 8 เดี๋ยวผมจะ เอาให้ดูแล้วว่าภาพจากตัว กล้อง200กว่าบาทเนี่ยมันคุณภาพขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราไปในทดสอบกันในมอดีกว่านะเพราะว่ามันจะมีพวกต้นไม้เยอะนะจะได้ดู การเปรียบเทียบสีด้วย ไม่รู้ว่ายามเขาจะให้เข้าไปในมอหรือเปล่านะ อากาศก็โคตรจะร้อนเหมือนเดิมฮะประเทศไทย เมื่อไหร่จะหน้าหนาวก็ไม่รู้อยากจะแบบ ขี่รถเที่ยว อยากขับไปเจียงใหม่ ไปแอลซาว แต่ช่วงนี้โควิดฮะ <laughs> ไปไหนไม่ได้เลยขี่ได้อยู่แค่นี้ เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เปลี่ยนเป็นกล้องอีกอันหนึ่งเลยนะ ผมก็จะบรรยายให้ฟังนะว่าสรรพคุณมันเป็นยังไง ค่อนข้างห่วยแตกเลยทีเดียวเชียว ไม่ตัดละ เอ๊ะหรือว่าตัดเดี๋ยววะตัดดีกว่าเจอกัน เอาละฮะอันนี้ก็คือหน้าตากล้อง200 กว่าบาทนะถ้าจำราคาไม่ผิดก็200ซื้อมาประมาณ230หรือ250นะนี่ไม่ได้ใช้นานละ ก็นี่ก็คือหน้าตาของมันนะเดี๋ยวเราไปเปิดเครื่องกันดูเลย เราตัดนี่เปิดเครื่องมาไหมเป็นไงมันเลียนแบบ GoPro นะ ภาพก็จะมาประมาณนี้เดี๋ยวลองตัดไปให้ดูเนาะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนกล้องเลยดีกว่า let's go.